ฮัลโหล เออ พอจะได้ผัวละ ยังดูดนมแม่อยู่เอี้ยโอ้ อ่า ปล่อยให้ลูกกินนมอยู่ เออ ดู เธอโตแล้วนะ อ่ะ ลูกไงแล้วเขาลูก ตัวสั่งลั่งแล้วปล่อยให้ลูกกินนมอยู่เอี้ย เออบ้านใครเป็นที่ผ่อง หืม ไง กาบนมรับขาฮะนะกะ เอ๊ะใหญ่แล้วนะนี่ดู ดู ตัวเบลิ่งแล้วดู หาหยังจะได้ คิดว่าเป็นเด็กน้อยอยู่กะดูดนมอะ เอาต่ออันดูต่อ เออ นี่ก็เลี้ยงลูกตัวใจลูกอย่างล่ำเหลือนี่ ฮักลูกอย่างล่ำเหลืออุ้งบุญกันเข้าไป ดู <laughs> หน้าไม่อาย หน้าไม่อายเลยพวกเธอเนี่ย อันซุนต่อ เออ สายปาน